สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอน เกี่ยวกับV-Ray Physical Camera นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิด 3DMAX นะครับ แล้วก็ ไปที่ Lecture นะครับ Lecture V-Ray Physical Setting นะครับ ไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ Exterior Camera 1 นะครับ ก็คลิกลากมาปล่อยนะครับ แล้วตอบ Open เลยก็ได้นะครับ ตอบโอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะสอน เกี่ยวกับการปรับขนาดขอบเขตของ ภาพนะครับที่เราจะ render นะครับ คือเวลาเรา render เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลอง render ให้ดูก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวลอง render ให้ดูนะครับ ก็คือตอนนี้ผมกด render เลยแล้วใช่ไหมครับ render เสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับนิดนึงนะครับ ถ้าดูที่จอผมนะครับนะจอผมนะครับ กับที่รูปเนี่ย ขอบเขตนะครับ ค่อนข้างจะต่างกันเยอะนะครับ เห็นไหมถ้าในจอเนี่ยขอบเขตมันรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะวาย อย่างเงี้ยนะครับแต่พอ render ออกมา อ้าว ทำไมไม่ตรง ใช่ไหมครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ให้ตัวภาพตัวนี้นะครับ ภาพตัวนี้นะครับ ให้มันตรงกับหน้าจอนะครับ ก็ให้เรากด Shift F นะครับ Shift F มันจะแสดงขอบเขตนะครับ นี่ ถ้าเราดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมอันนี้ขอบเขตก็จะเท่ากันละนะครับ Shift F นะครับ ก็คือขอบเขตนะครับของการ render นะครับ ตัวนี้นะครับ คือทำให้เราสามารถรู้ขอบเขตภาพที่จะออกมานะครับ ตอน Final นะครับ ส่วนสำหรับ Shift F นะครับ ไอตัวขอบเขตนะครับ พูดผิด ตัวขอบเขตตัวนี้นะครับ ตรงเส้นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ เราสามารถมาปรับขนาดได้นะครับ ก็ไปที่ Rendering นะครับRender Setup นะครับ นะครับ Rendering render setup นะครับ แต่สังเกตนะครับ ดูค่า y กับค่า height นะครับ ค่า y กับค่า height นะครับ ค่า y เนี่ยสามารถปรับ เห็นไหมครับ พอเราปรับค่า y ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ ค่า y นะครับ สังเกตว่าขอบเขตมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ นะครับ ค่า y ถ้าเราปรับค่า height นะครับ นี่ปรับนะครับ ประมาณนี้ สมมุติว่าเราบอกว่าอยากได้ภาพประมาณ 700สมมติ 700 นะครับ คูณ 500 550ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สมมุติว่าเราบอกว่าอยากได้ภาพค่อนข้างจะ wide screen หน่อยนะครับ ก็ลองปรับดู ปรับค่า y นะครับ สมมุติสัก 1,200 นะครับ รูปนี้ก็จะค่อนข้าง wide screen แล้วนะครับ เห็นไหมนี่สัดส่วนก็คือค่อนข้างจะ wide screen นะครับ แต่ถ้าสมมติเราบอกว่าภาพนี้เราอยากได้เป็นภาพแนวตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็สลับตัวเลขนี้เอาก็ได้ครับ ก็คือจาก 1,200 สมมุติว่าผมปรับค่า height ใหม่เป็นสัก 1,200 นะครับ แล้วปรับค่า y นะครับ สักประมาณ 600หรือ 700 800 แล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ภาพแนวตั้งละนะครับ Common ครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกลับมาเป็นแบบแรกนะครับ คือถ้าเริ่มแรกเวลาผมทำเนี่ย ถ้านึกไม่ออกผมจะตั้งไว้ก่อน 1,200 ก็ 800 ผมว่ามันโอเคนะครับ สมมติเราไม่รู้ว่าจะเอาขอบเขตเท่าไหร่ดีใช่ไหมครับ ก็ตั้งกลางๆไว้ก่อนนะครับ เป็น 1,200 800 นะครับ แล้วก็ค่อยมาขยับปรับสัดส่วนที่เราต้องการนะครับ ปรับค่า height หรือจะค่า y ก็ได้แล้วแต่นะครับ เนี่ย แล้วก็คือตั้งก่อนเริ่มแรก 1,200 800 ใช่ไหมครับ แล้วก็มาปรับค่า y กับค่า height ตามใจชอบเลย ว่าจะเอาสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบเริ่มต้นที่ 1,200 800 โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะสมมติว่าเราบอกว่าเราต้องการ render นะครับที่ขนาดกระดาษประมาณ A4 ให้ไม่แตกให้ชัดเจนเลยนะครับ มันก็จะมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับ ครับ ก็สมมุติว่าถ้าเป็นกระดาษ A4 ใช่ไหมครับ หลักการคำนวณนะครับ ค่า resolution นะครับ ถ้าเป็น สิ่งพิมพ์นะครับ ที่จะปริ้นออกมาให้ชัดเจนจะอยู่ที่ DPI ประมาณ 300 นะครับ 300 DPI หลักการนะครับ ถ้าเป็นกระดาษ A4 เนี่ย มันจะประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะเป็น 12 นิ้วนะครับ ขนาดกระดาษนะประมาณ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็คูณ300 DPI นะครับ มันก็จะได้จำนวนพิกเซลออกมาละ ก็คือเป็น 3,600 พิกเซลนะครับ อันเนี้ยก็คือจะเป็น ค่ากระดาษ ค่า output นะครับ output size นะครับ 3,600 เนี่ยนะครับ คือเวลาเรา render มาแล้วเวลาเราปริ้นกระดาษ A4 เนี่ยภาพจะชัดนะครับ ไม่แตก นะครับ ส่วนถ้าเป็น A3 นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 4,800 นะครับ A3 4,800 พิกเซลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำกัน สมมุติเราเอาบอกว่าอยากจะปริ้น A4 ใช่ไหมครับ ก็ใช้ 3,600 นะครับ วิธีใช้ก็คือเอาค่า 3,600 เนี่ยไปวางไว้ที่ สัดส่วนที่ค่าที่มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ค่าที่มากที่สุดนะครับ ตอนนี้สังเกตมันจะมี width กับ height ใช่ไหมครับ เนื่องจากภาพมันค่อนข้างจะเป็นแนวนอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ค่าที่มากที่สุดก็คือจะเป็น 1,200 นะครับ แต่ว่าถ้าบางที ภาพเราเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ ไอ้ค่าที่มากที่สุดก็คือก็จะเป็นค่า height ละนะครับ คราวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเอาค่าไอ้ 3,600 ตัวนี้นะครับไปใส่ นะครับ ก็ ต้องทำการล็อกสัดส่วนก่อนนะครับ ตัวกุญแจเนี่ยนะครับ จะเป็นการล็อกสัดส่วนนะครับ สมมติว่าถ้าเราปรับขนาดภาพเนี่ยเราขยายขึ้นนะครับ สังเกตว่าตัวเลข ตัวนี้นะครับ ค่า height เนี่ยนะครับ มันจะดีดตามนะครับ เห็นไหมผมปรับ 1,200 เนี่ยมันจะดีดตามนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะดีดตามละ เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ นี่ตัวเลขก็จะดีดตามนะครับ ถ้าเราได้แล้วเราก็กรอกไปใช่ไหมครับ 3,600 นะครับ สังเกตว่าค่า height ก็จะดีดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง render ดูนะครับว่า 3,600 เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ผมกด render ละครับปึ๊บ ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ ภาพนี้ ครับ ก็จะ render เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรูปขนาด 3,600 นะครับ ซึ่งสังเกตว่าจะใหญ่มากนะครับ แต่ผมลองขยายดูนะครับ เนี่ยนะครับ นี่มันเป็นประมาณ1:4ใช่ไหมครับ1:2นะครับ1:1เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ปริ้นยังไงนี่ก็ไงก็ไม่แตกนะครับ ใหญ่มากนะครับ อุ้ย ครับค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวจะลองเซฟกันดูนะครับ ก็ ครับ แล้วก็ลองเซฟกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดไปนะครับ สมมติเป็น PNG นะครับ ก็ 3D1 นะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะครับ ภาพนี้ ครับ ก็เซฟมาแล้วนะครับ ขนาดภาพก็โหใหญ่เหมือนกันนะครับ ประมาณ 27.7 ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ผมเซฟเป็น PNG มันจะตัดพื้นใสให้นะครับ เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ซูมเห็นหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ย 3,600เนี่ย ผม นานๆจะใช้ถึงจะเทียนะครับ ส่วนมากในความเป็นจริง ใช้ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นงาน present ลูกค้านะครับ ถ้าแบบรีบๆเลยจริงๆนะครับ ก็ 1,200 นี่ก็ว่าน่า จะได้อยู่นะครับ อันนี้คือแบบรีบๆนะ เน้น present นะ 1,200 นะครับ แต่ว่าถ้าแบบ present แบบ แบบคุณภาพสูงหน่อย ส่วนมากผมก็ใช้ประมาณเนี้ย ไม่เกิน 2,500 นะครับ ประมาณเนี้ย ที่ว่าทำไมถึงใช้ไม่ถึง 3,600 ครับ มันมีที่มาคือว่า ภาพอะเนื่องจากสมมติว่าผมใช้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ คือภาพเนี่ย เวลาเรามองเนี่ยนะครับ คืออันนี้ผมอาจจะไปทำพวกภาพแปะในบูธอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ คือเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้3,600เพราะว่า เนื่องจากเวลาคนที่เขามองนะครับ คือไม่ได้มองแบบจ้องนะครับ มองแบบไกลๆ ฉะนั้นอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ สำหรับผมโดยส่วนตัว 2,500 นี่ก็ถือว่าโอเคละนะครับ แต่ตามทฤษฎีก็คือต้อง 3,600 นะครับ แต่ความเป็นจริงที่ผมส่งลูกค้า 2,500 นี่ก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับ ถ้าเร่งๆก็ 1,200 ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับ part แรกนะครับ เกี่ยวกับ ขนาดของภาพ render นะครับเดี๋ยวทวนให้อีกทีนะครับ ถ้ากด Shift F นะครับ มันก็คือจะแสดงขอบเขตของการ render นะครับ Shift F นะครับ ส่วนตั้งค่า ขนาด ของขอบเขตตัวนี้นะครับ ขอบเขตตัวนี้นะครับ ก็คือไปที่ Rendering นะครับ แล้วก็ Render Setup นะครับ ตามนี้ แล้วก็ปรับ ขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ พอปรับขนาดแล้ว พอปรับขนาดเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับ สัดส่วนมันด้วยนะครับ พอล็อกสัดส่วนเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยมาเพิ่มขนาด เป็น Final ที่เราต้องการนะครับ จะเป็น 3 2500 3600 อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไว้เดี๋ยวต่อกันเป็นการตั้งกล้องแล้วนะครับ